เล่นดีทั้งเกมไม่ยิงเลยก็ถือว่าเล่นดี
อ่า
เล่นไม่ดีเลยยิงนาทีบาปก็คือเล่นไม่ดีแต่ชนะ
อ่า
ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เก็บผลการแข่งขันได้มาตลอดจนกระทั่งนัดล่าสุดกับพาเลส
อ่า อ่า อ่า
ส่วนอาร์เซนอล อาจจะมีเก็บผลการแข่งขันได้แล้วเล่นไม่ดี
ครับ
ก็มีแต่ช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยเกมกับแมนซิตี้ก็ต้องบอกว่า
อืม
ได้การเล่นดีแต่ผลการแข่งขันไม่น่าพอใจ
อืม อืม
แต่เกมล่าสุดกับนิวคาสเซิลทั้งเล่นดี
อืม
แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจ
ก็คือเรื่องของคำตัดสินว่าแบบเฮ้ย
ครับผม
ตกลงเนี่ยมึงจะไม่ให้จุดโทษใครเลยหรือไงวะโยเคเลสเนี่ยจังหวะนั้นฟาวไม่ฟาวแล้วทำไมไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูคือไง
VR ไง
ไม่เกี่ยวสิคือ VAR ดูกับไม่ดูเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินของ
เออ เออ
เขาเรียกว่าแล้วแต่กรณี
โอเคงั้นผมค่อยๆไปทีละประเด็นเลยแล้วกันนะประเด็นมันเยอะเดี๋ยวผมเรารันกันไปทีละอันไอประเด็นนี้ก่อนโยเคเลสก่อน
ครับผม อ่า
จังหวะนั้นผู้ตัดสินไอ้จาเลตจิเลตเป่าปี๊ดจุดโทษ
เป่าไปแล้วถูกต้อง
ผู้ตัดสิน VAR มาแทรกแซง
เรียกให้มาดู
มันแทรกแซงได้เหรอ
ได้สิก็ถ้าคุณคือความจริงเนี่ยเขาใช้คำว่ามันต้องเป็นการ เห็นแย้งแบบชัดเจน
ใช่
ซึ่งลูกเนี้ยถามว่ามันชัดเจนไหมโอ้โหดู replay เป็นแบบ 6-7 รอบถึงจะเห็นว่ามันโดนบอลบางๆ
ใช่ เออ
ถ้าถามลูกเนี้ย ตามกฎที่เขาบอกมาเนี่ยทางVAR ก็บอกว่า
อืม
นิกโป๊ปเนี่ย เขาใช้คำว่า play the ball
อ่า
ซึ่งถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกว่าโดนบอล
อ่า
สัมผัสโดนบอล
อืม
ก็เลยตัดสินใจที่จะ เรียกมาดูและผู้ตัดสินก็มาดูแล้วก็เห็นตามนั้นว่าโอเคโดนบอลจริงๆก็เลยให้เป็น
ครับ อืม อืม
drop ball ยกเลิกจุดโทษ
อืม อา
ซึ่งถาม่ว่า ไม่รู้นะอันนี้ในมุมผมนะผมมองว่าลูกนี้ มันควรได้เพราะว่า โอเคโดนบอลจริงถูกไหมโดนบอลจริงแต่ การโดนบอลเนี่ยมันเป็นการโดนบอลที่ฟุตบอลมันไหลต่อไปข้างหน้า
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย นิกโป๊ปก็ถึงมาชนอีกรอบนึงแยกเป็นสองขยักจังหวะแรกที่คุณเล่นคุณโดนบอลถูกถ้าคุณโดนบอลตรงนั้นแล้วไม่โดนดอกสองที่เข้าหนักๆอ่ะ ลูกนั้นน่ะผมว่าก็คือเคลียร์ว่ามันเป็นจุดโทษแต่เมื่อถ้าคุณไม่ชนเนี่ยไอ้บอลที่มันกลิ้งก็ลุกลุกลุกไปน่ะ
อืม
ยอคิเลสสามารถไปหาบอลตรงนั้นได้อีกรอบนึง
ใช่
อันนั้นนะลูกนี้ผมคิดว่าผมก็เชื่อว่าคงจะมีการคุยกันเพราะก่อนหน้านี้ในหลายๆลูกเนี่ยการโดนบอลนิดๆแล้วฟุตบอลมันต่อเนื่องไป
อืม
แล้วก็เล่นต่อได้เนี่ย
อืม
มันก็เป็นจุดโทษเยอะแยะ
อืม
ซึ่งการโดนบอลมันไม่ใช่เป็นทุกอย่างว่าไม่ใช่คุณโดนบอลแล้วคุณทำอะไรก็ได้
ใช่
ไม่ใช่ว่าผมคุณเก่งเลี้ยงเข้ามาผมเตะโดนบอลแล้วผมยกขา
ดันเข้าไปอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ถูกป่ะ
อัดคุณเก่งหรอ มันไม่ใช่
เออ
ลูกนี้ผมรู้สึกว่า ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยเท่าไหร่
ถ้าคุณพูดดี